สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนติดตั้งโปรแกรม Windows เจ็ด นะคะ ไปดูกันเลย
โหลดโปรแกรม RuFonts ต่อมาโหลดโปรแกรม Windows เจ็ด เข้าโปรแกรม RuFonts กด Yes คลิกที่ Lonet แล้วเลือกไฟล์ Win เจ็ด จากนั้นกด Open กด Restart และโอเค จากนั้นรอให้โหลดเสร็จแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นขึ้นหน้า Boot ให้เลือก Boot Option หนึ่ง แล้วกดตรง Flash Drive จากนั้นกด Enter แล้วกด เอฟ สิบ จากนั้น Enter เลือกภาษาอังกฤษและภาษาไทย แล้วกด Next กด Install Now และทำตามคลิปได้เลยค่ะ เลือกอันที่สอง กด Next รอให้ดาวน์โหลดเสร็จค่ะ ตรงนี้จะนานหน่อยนะคะ เลือกของ Windows เจ็ด นะคะ กดอันแรกและตั้งชื่อได้เลยค่ะ และกด Next ไม่ต้องกำหนด Password นะคะ กด Next ได้เลยค่ะ เลือกอันที่สาม จากนั้นตั้งเวลาและวันที่ ต่อมากด Next รอโหลดเสร็จก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย